สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อน มาพบกับช่องสาวปิ่นพาลุยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง ไปแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย ม่วนแฮง ไปแต่ตี 5 เลยพี่น้องเอ้ย ปวดนำเห็ด ลุ้นชมกันอีกพี่น้อง
เจออีกแล้ว
ตอนหมวกน้อยนะ
เนาะ ห่างด้วย
แม่ คันหันตัวเองพอ
สามดอก โอ้ย คือออกในนี่ อันนี้ ปะเท่าพ่อว่านะเฮ้ย หมูนี่หน่อย
เดือนละ 7-8 โล เอาไปกินที่สาม
เอาหาดูมันลามมาถึงแล้ว
หาแล้ว
จ้า อันนี้กูก็ช่องได้เฮ้ย
โอ้ ย่างมาพี่น้อง น่าอยู่หกก็ได้
ป้าพี่น้อง เจ้าหน่อบานเบิดเลย
ลามเข้าไปใน
ใครก็บ่เห็นมันเนาะ มันหกเนาะ จนบานจึงได้เห็น
อยู่ป่าสลังข้าง เดินน้ำ
หกแฮงขนาดเลยพี่น้อง
โอ้ ยาว ยาวเข้าไปใน
<laughs> ทางหน้ากระทางมาทางหน้าอื่นอึดอยู่
อ่ะ ตอนนี้เอาทางแรกก่อน เก็บก่อน
<laughs> ทางก่อนเก็บก่อน เสียดายเนาะ พอตอนจุ่มๆ เด้คือสิคัก
บ่แม่นจุ่มกับพยาบาลนี่
บ่แล้วพอตอนจุ่มๆ เด้คือสิคักว่ะ
เอาทางนี้ก็บานทุกคน
เก็บบานพี่น้อง บ่ สิเข้าไปได้อยู่
จัก
ขนาดมันก็ยังงามอยู่พี่น้องเอ้ย บานแต่ว่าบานงาม
กูเริ่มบานเก็บบ่ทันป้าทางกูเริ่มซูมพุ้น
เข้าทางนั้นบ่
ทางเหงามันเอง
โอเค โอเค เออ อู้
ทางนี้ไปบ่ได้
น้ำปัก ได้เลือด
กลัวมึงถ่วง กลัวมันเน่า
<laughs> ถ่วง ถ่วงคือมันเน่านี่วะ เจ็บมือ น้ำปัก
ทานประทานแบบนี้เนาะ
หกก็หก
ถึงหกถึงบาน
เพิ่นหายเฮากันเนาะ
ถือว่าเมืองเอาเด้
เขาได้จูมจูมบ่ ใครก็บ่เห็นเด้อ โขกปานนี้ ถ้าปิ่นส่องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ส่องเพราะว่าขาวๆ หื้อ คือเห็ดปวกแท้ว่ะ เบิ่งใกล้ๆ เพิ่นแม่นอีหลี
จูมได้ทางน่ะหมอเอ้ย ทางเหงามันพุ่นไปบ่ได้
อื้อหือ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง แค่แม่นจูมอยู่นะเฮ้ย
ย่างมาทางฝั่งนี้พี่น้อง ฝั่งนั้นมันบานก็เลยปล่อย สาวปิ่นเก็บไปก่อน มาหาเบิ่งบอกดอกมันงามๆ เนาะ ดอกอยู่จุ่มแน่พี่น้องเนี่ย เออ เบิ่งนะพี่น้อง
อันนี้มันได้
มันเอาโคกๆ เลย
อันนี้เพิ่นหายเนาะ
โอ้ นี่ดอก
อันเจ้าของเขียวดูหาซองจุ่มเฮียงกันป้าหมอแคมเจ้าเห็นบ่
เห็นแล้วนี่
เออ พี่นายอยู่ไหนเห็นบ่จุ่มใหญ่นี่
นี่พี่น้อง ดอกงามๆ
แต่ว่าดอกก็แข็งเด้อ
บานก็ได้บานเข่ง
บานแข็งห้ากับบาน
บานพอดีกินแซ่บ
นี่พี่น้อง
บานบ่ได้ บ่ได้โอ้
ยังทันอยู่
ไปเก็บพี่น้อง ให้เบิ่งก่อน
ยังไม่สาย
ให้สปินมาเก็บ
ตอนนี้ยังได้อยู่
โอ้ย เหงาพี่น้อง เอาพี่น้องมา โอเค
เออ
นี่พี่น้อง เพิ่นเก็บนะ
เกือบเต็มกระตาเลย
ดอกมันบาน
บานเด้
เอาใส่เพิ่นเก็บดอกจุ่มมานี่ เก็บเลยบาดนี้ ดอกปิ่น
เฮ้ย ได้แบบนี้เนาะ ได้แบบนี้เบิดพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่มันบาน ฝั่งนั้นมันบาน โอ้โห งามเด้ พอดี พอดีช่ำนี้นะ อยู่ในพวกพี่น้องบ้านนี่ นี่ข้าวมากิน
ลงน้ำ
ยื้อเอาพี่น้อง โอ้ย งามเด้ เสียดายมันบ่หลาย จูมมัน
เบิดเลย มองนะมันเน่าเลยนะ
งามเด้
พี่น้อง งาม ไป เดินต่อพี่น้อง หาต่ออีก
นี่อยู่ทางไหน
ไป ย่างต่อพี่น้อง หมู่ละนิดหมู่ละหน่อย เก็บรวมกัน
เบิ่งค่ะ เกือบเต็มตา
เต็มตา มีแต่ดอก
นี่เด้ขาวเด้
บาน <laughs> เป็นไง
ในกระตา
ตาว่าลาตื่นแล้ว ว้าว พี่น้อง ก็เต็มตาแล้ว มีแต่ดอกงาม พี่น้องว่าอันเจอเพิ่น เพิ่นเห็นเห็ดพี่น้อง
ว้าโธ่ เราเห็นเห็ดบ่
มันคืออยู่หกแท้จ้ะ
โอ้ย หมู่เดียวบ่อ้าย
จ้า ไป
ว้าย นางขวัญ
<laughs> นางขวัญ ขอแล้วแล้วบ่
ทางไหนบาดนี่
เจ้าคือเอากระต่าน้อยมาแท้จ้ะ
นิสัยมึงเห็นน่ะ
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเก็บไว้
มาแล้วแม่เฮ้ย
ปลา
มาแล้วแม่นี่นะ
เจ้าคือเอากระต่าน้อยแท้น่ะ เจ้าคือเอากระต่าน้อยแท้น่ะ
ที่ถุงยาง
บ่
มันบ่เคยว่าบ่เคยได้
เออ ก็เลยเอากระต่าน้อย
โอ้ ดอกยาวๆ ใช่ไหมเนาะ
เก็บนี่ครับ เก็บเลย
โอ้ยถ่ายที่ก็จะเอาดิ
เป็นว่าขอแล้ว <laughs> ก็เลย
ขออนุญาตบ่ทันได้ตอบซะ
เก็บอย่างนี้
อยู่นอกพุ่น
ขออนุญาตบ่ทันได้ตอบ
ตอบแล้ว
ใส่เลย
แต่อยู่นอกยังว่าเก็บโลดแล้วว่ะ
มันเหลือกระตาแล้ว
ว่าได้ใส่มาเก็บโลดว่ะ
บ่เก็บให้เก็บเลย
บ่เก็บบ่ได้
ฮู้เราอยู่บ่วะ
ผู้เบิ่งเลย
เจ้าจะบ้านถึงม่วงติ
นะ
ชื่อแนวใด
อันนี้ก็ไผ่มือม่วง
บ้านได้บัดนี้
ข่อยก็เมียตาซักหั่นเด้
เมียเก่าเมียใหม่
ตาซัก
เมียใหม่เมียใหม่ทีเดียวได้ของเราน่ะนะ
คอยไปสิ
เอ้ยปี้บ้านน้องเต้
แม่น
อันเดียวกันแม่บอกกี้
เจ้าถือหยังก็
ซื้อลิตร ซื้อลิตร
หัวไผ
ถามไปได้พี่น้องไอ้บ้าน
เนี่ยมาดูค่ะ ลูกปลาร่วมนะ
บ่ หน้าเขาอยู่บรรณาการเหรอ
พี่ท่านนี่ถามว่าแหละอนุมันถามบ้านเมื่อไหร่
ใส่ไปใส่เบิดแล้วจูมันน่ะ
เบิดแล้วมันก็ออกโคกกันเลยจ้ะเนาะ
เบิดเลย
เจ้ามีหมองใส่กา
ถุงซื้อถุงยาง
ถือบ่ เจ้าไปแกล้งเงินเจ้าไปเก็บกองไว้ได้นี่ปีหน้าก็บ่ออกเลย ปีหน้าก็บ่ออกเลย
โอ้โหแล้วตัวน่ะ
หูเดียวนี่เก็บนี่
เก็บไปก่อนวะ
<laughs> นี่เสียงหมาที่เจ้าลงมาเลยดิ
เออได้ยินเสียงป่าก็เลยลุ้มเลย
น้ำลังกันมานี่แล้ว
เออแต่ให้เจ้ามาเห็นอุ้มนี่ก่อน เขาก็เอาอุ้มหกเมื่อกี้นี่
ได้เนาะปิ่นเนาะแน่ดวงเฮาน่ะแนวนี้บ่คือจังว่าบ่จังว่าเอานะ
ว่า
แต่พี่น้องเพิ่นเอากระตามาใส่มีแต่ดอกกำลังเป็นกรุ๊ปเนาะแต่มันจูมงามมันบ่เห็นมัน
เจ้าคือฮู้ว่าแม่เมื่อกี้
โอ้โหนะเขาอ่ะ
ข่อยคือบ่ฮู้จักจ้ะ
ใส่ถุง
เบิดแล้วหม่องเจ้าเอาน่ะ
เบิดเลาะลงมานี่ละ
ไปพี่น้องเลาะต่อ
ตัวทั้งนั้นก็ออกหลายแท้เหรอ
ไป
การ
บ่ได้เลาะซ้ำอันโคกอันโคกหน้าการบ่ได้เลาะ
บ่ได้เลาะที่เสือข่อยมาถึงมา
ไปพี่น้องหาต่อที่มาเพิ่นเก็บจากเบิดแล้วเอาทันน้ำเพิ่นอยู่จากดอกแค่เป็น3-4ดอก
ขอบใจเด้อ
นี่พี่น้อง
เจ้าก็ได้หมู่แรกวะนี่นะแล้วก็เก็บมาอีกเก็บมาก่อนนะนั่นแล้ว
ไปต่อเฮาหาอุ้มต่อ
มันหมูใหญ่เฮ้ยทำหาไปเลยแค่นี้เฮ้ย
บุกข่าวก็ได้วิ่งหอดนี่
น้ำเขาจูมขึ้นมานี่เอาเลยพี่น้องมันหนักขึ้น
นี่พี่น้องดอกบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยน่ะนี่
ได้อย่างสี่
<laughs> มันกำลังพ่นดินขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ให้ดอก
ขายเด้ บานมันก็กิน จูมันก็ขาย
<laughs>
หลาย
เหลือกินก็ขายเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะ
จังว่า
เหลือกินเฮาก็ขาย ให้กินอิ่มซะก่อนจังขายเนาะพี่น้องเนาะ กินอิ่มซะก่อนจังขาย
อันนี้เก็บได้จ้ะนี่
อุ้ย
เขาจะมาหาเห็ดหลายหลายพี่น้องเอ้ย พ้อกัน ฮะ หน้างามเด้
เดี๋ยวหมู่เดียว
นี่นะ มองนี่นะ ไม่ใช่แคมทาง
เห็ดกะลงเลยพี่น้องเอ้ย โลละ 150 แต่กี้โลละ 400
ลำเมื่อกี้นะ เออ จ้า เอาหมู่เดียวเฮ้ย หมู่ลำเมื่อกี้นี่นะ
บ่ได้เต็มตาบ่
นี่เด้ หมู่เดียว
เออ เจ้าบ่เก็บนะ เออ
ฉันก็เหลือ
ฉันก็เหลืออีก นี่ไง ป๊าดเธอ
นี่ไง ฉัน
เพิ่นก็เหลือคือกัน เพิ่นก็ได้คือกัน
ใช่จะเห็น
นี่
นี่ไง ตุ่มๆ ขึ้นมา
กำลังเป็นตุ่มขึ้น
ฉันก็เหลือนะ
ฉันก็เหลืออีก
ฉันจะขุด
ขุดดู สูตรไผสูตรมัน
อ้าว เบิ่งสาวขวัญเก็บดูบาด
นี่ นี่
เป็นไง
นี่
ความสามารถไผมัน
ต้นตอรอมาแล้วขึ้นมาเบิดไปจังหักถิ่มพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มันบ่ทันได้
บ่คนหลาย
เออ คนหลาย
จงให้มันขึ้นสูงบ่ได้
จงไว้ผัดหมู่ผัดเอาเนาะ เออ เฮ็ดได้ซะ
ตัวว่าผัดหมู่เอา ป้าเออตาเนาะ เพาะหมู่เดียวกะ
เออ เจ้าเนาะเก็บหัน นี่ได้นี่บ่าวพงนี่ นี่ นี่ นี่
พูน
นี่กำลังขึ้นมานี่ สาวปิ่นก็เห็นกัน นี่ ล้ำเขาเจ้าได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ ถ้าแม่นว่าบ่ล้ำนี่คือสิหมู่ใหญ่เนาะ
ล้ำได้นี่
นี่นะ ล้ำได้นี่นะ
ถ่ายอันรูปเด้ ส่งให้ป้าปูเบิ่งเด้
เห็น
ตาพ่อเลย นี่นี่
ดอกน้อย
พี่นา พี่นา พี่หยุ่มนี่นะ ถ่ายตัวพี่ ถ่ายตัวพี่
หมุนไปเลย
เจ้าไม่ใช้ควันดอกใหญ่ๆ
เด้อ
จักเลย
สมมุติถ่ายเอาข่อยนำได้
งาม
นี่ถ่ายพูดให้เราถ่ายคลิป
ดึง
เราเห็น พืดขึ้นมาโลด
นี่เนาะ เขี่ยไปเขี่ยมาก็ยังได้อยู่เด้
คอยหา
กูเลยเอามือเขี่ย เฮ้ย เอาเขี่ยเขี่ยมาหักเบิด
หักยังไง
นี่นะเนี่ย
เขี่ยเบิ่งเอา
แล้วนี่
เบิ่งของเพิ่นนี่เนาะ เพิ่นเก็บ
ปลาตันหรือปลาจัน
ดอกใหญ่ๆ นี่เด้อ ปลาตะกี้ดอกตุ่ม เบิ่ง
คนเดียวเด้ ดอกบานน่ะ
เออ
ดอกบานน่ะซื้อเขาดอกบาน
ดอกใหญ่แท้
ย่านบ่ได้
เบิ่งให้ดอกใกล้
ๆ ไผซื้อ
เฮานี่ได้ซื้อเขา
ซื้อนำไผ
คือ
ซื้อนำเมีย
บ่ได้ซื้อก่อน
ย่านบ่ได้ซื้อก่อน
ซื้อนำไผก็
ซื้อนำเมียเย็กเด้ นำเมียลุงเย็กน่ะ
ซื้อแล้วได้หมู่มันมา
เออ
ซื้อ 20,000
เดี๋ยวไล่ที่
นี่เด้ดอกบาน นี่ดอกบาน
20,000 ดอกบานน่ะ
เอ้า กินยังว่าย่านบ่ได้กิน
อ่ะ มีคนสี่คนพี่น้อง
10,000 ดอก
ซื้อกิน
มันจะบ้านค่าเฮา 20,000 เลย
มันก็ไปหามาเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง ได้ครึ่งกะต่าพี่น้องเอ้ย บานแหน่จูมนำนะพี่น้องเนาะ ของสาวขวัญนี่เพิ่นมีแต่จูมพี่น้อง เต็มกะต่าเลยของเพิ่นนี่ ป๊าดทิโท งามโพดงามโพพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเพิ่นเก็บมา
ได้เป็นธงก็มีพี่น้องนี่นะนี่
อยู่ซ้ำพุ้นนะ
หิ้วมาเบิ่งดูเอื้อย
อยู่ซ้ำพุ้นนะ
ไปเบิ่งซ้ำ
นี่เอื้อยเพิ่นไปหามาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปเยื่องพร้อมเนาะ ป๊าดโทพี่น้อง ได้สองกะซ้ำพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ประมาณ 10 โล ป๊าดทิโท ขากอลีเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แบบนี้นะพี่น้องเอ้ย สุดยอด ป๊าด ขากอลีอลอ ขานะพี่น้อง หุ่นน่ะนางแบบเลยเลยพี่น้อง อันนี้นะ แสดงว่าอยู่ในหวยอันนี้นะ ป๊าดทิโท โพดโพเนาะ
ไปว่าอย่าเมื่อได้
ไปได้บ่โค้งม่วนบ่ หรือเมื่อย
เห็ดจะเห็ดหยังกับข้าวน่ะ
เห็ดข่า
ข่าบ่เนี่ย
มันหืนๆ เนาะ
กลิ่นมันออกแบบหืนๆ กลิ่น
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดระเบิดป่า คนก็ระเบิดป่าคือกัน
เจ้าของเฮือนเพิ่นได้หลาย
เจ้าของเฮือนได้สองกะซ้ำเนาะ นี่เด้ผู้ไปหาเมื่อคืนนี่
สบายดีอยู่แม่ เดี๋ยวเขาเห็นว่าเอาเงิน
ไปแหละพี่น้อง บัดนี้พ้อกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี บ่าวคง
อุ้ยลูก
สบายดี
คือดีใจ